นะครับทีนี้ก็มีกระแสข่าวว่าคนที่ยังไม่ฉีดวัคซีนเข็ม 3เดินทางเข้าจังหวัดสงขลาไม่ได้ เรื่องนี้ครับทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาก็ยืนยันนะครับว่า 1 เมษายนนี้ ผู้ที่ยังไม่ได้ฉีดเข็ม 3ยังสามารถเดินทางเข้าออกจังหวัดสงขลาได้ตามปกติทุกช่องทางเน้นย้ำป้องกันตัวเองแล้วก็รับผิดชอบต่อสังคมด้วยครับ จากกรณีที่มีการกระจายข่าวออกไปนะครับว่าวันที่ 1 เมษายนนี้ ผู้ที่ยังไม่ฉีดเข็ม 3ไม่สามารถเข้าจังหวัดสงขลาได้แต่เรื่องนี้นะครับนายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลายืนยัน ยังไม่มีประกาศบังคับใช้มาตรการดังกล่าวอย่างเป็นทางการ เป็นเพียงการประชุมกับคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดสงขลาในการที่จะหามาตรการกระตุ้นให้กับประชาชนปลอดภัยจากโควิด -19 โดยให้ประชาชนเนี่ยเข้ารับวัคซีนเข็ม 3ให้มากที่สุดครับเพื่อป้องกันตนเอง กระตุ้นภูมิให้กับร่างกาย เนื่องจากในช่วงโควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอนกำลังระบาดครับมียอดผู้ติดเชื้อโควิด -19 เนี่ยเพิ่มสูงขึ้นทุกวัน หากได้รับวัคซีนเมื่อติดเชื้อก็อาการก็จะไม่รุนแรงนะครับลดอัตราการเสียชีวิตได้ด้วย โดยเฉพาะกลุ่ม 608 ครับ
แต่ว่าหากประชาชนที่ยังไม่พร้อมรับวัคซีนเข็ม 3 นะคะ ก็ต้องดูแลตนเองตามมาตรการ Universal Prevention อย่างเคร่งครัด ดังนั้นค่ะข่าวที่ออกไปน่าจะเกิดจากการคลาดเคลื่อนในการสื่อสารนะคะทำให้กระแสการรับรู้เนี่ยมีการเข้าใจผิด ขอชี้แจงว่า 1 เมษายนนี้นะคะ ผู้ที่ไม่ได้รับวัคซีนเข็ม 3 ยังสามารถเดินทางเข้าออกจังหวัดสงขลาได้ตามปกตินะคะ ส่วนกิจกรรมต่างๆ ที่จะมีขึ้นในจังหวัดสงขลาทางด้านกีฬา ด้านเศรษฐกิจ สามารถดำเนินการได้ภายใต้มาตรการป้องกันตนเอง และก็ป้องกันสังคม ผู้ร่วมกิจกรรมจะต้องได้รับวัคซีนอย่างน้อย 3 เข็ม มีมาตรการตรวจ ATK หน้างานนะคะ อยากขอความร่วมมือค่ะให้ประชาชนเนี่ยเคร่งครัดในมาตรการป้องกันตนเองให้เป็นกิจวัตรประจำวัน ในขณะที่จังหวัดสงขลายังไม่สามารถบังคับใช้มาตรการที่จะทำให้การแพร่ระบาดลดลงไปได้อย่างรวดเร็วค่ะ
อันนี้ก็ต้องก็ยืนยันว่าจังหวัดสงขลานะครับได้รับการจัดสรรวัคซีน จากกระทรวงสาธารณสุขอย่างเพียงพอทำให้ประชาชนได้รับเข็ม 1 เข็ม 2นะครับจากข้อมูลการรับวัคซีนเป้าหมายที่กำหนดไว้ก็เป็นที่น่าพอใจ เข็ม1นะครับอยู่ที่ร้อยละ78เข็ม2ร้อยละ77ส่วนเข็ม3ยังมีเพียงแค่20กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับอาจจะโดยยังไม่ถึงกำหนดเกณฑ์เวลาในการฉีดเข็ม3ของบางคน หรืออาจจะพอกลัวผลข้างเคียงทำให้เปอร์เซ็นต์การฉีดเข็ม3เนี่ยดูต่ำกว่าเป้าหมายนะครับเมื่อเทียบกับเข็ม1และก็เข็ม2ที่ทะลุเป้าหมายไปได้อย่างสวยงามครับดังนั้นนะครับสิ่งที่ต้องตระหนักก็คือ การให้ประชาชนรับวัคซีนเข็ม3ให้มากขึ้นนะครับเพื่อความปลอดภัยแม้สายพันธุ์โอมิครอนจะติดเชื้อแล้วอาการจะไม่รุนแรงก็ตามครับ
นั่นก็เป็นบรรยากาศนะคะที่ประชาชน ไปฉีดวัคซีนเพราะฉะนั้นนะคะคือคนที่ไม่ได้รับวัคซีนเข็ม3ที่ตอนนี้ก็ยัง
วัคซีนนะครับ
ในข้อสรุปเรื่องนี้ก็ยังไม่มีประกาศจังหวัดอย่างเป็นทางการ
เดินทาง นี่ก็ประเด็น
ที่จะนำมาบังคับใช้ในวันที่ 1 เมษายน แต่ว่ากระแสการรับรู้กระแสการเข้าใจก็ไปในทิศทางที่ท่านทั้งหลายพอทราบเข้าใจว่าเอาจังหวัดสงขลาผู้ว่าไม่ให้เข็ม3ไม่ให้เข้าจังหวัดอะไรก็ว่ากันไปผมก็เข้าใจครับว่าบางทีการสื่อสารเนี่ยอาจจะตีความกันไปได้ ในทางที่คลาดเคลื่อนในบางประการ แต่เจตนาของจังหวัดสงขลานั้นเนี่ยขณะนี้เรายังไม่ได้มีประกาศบังคับใดๆออกมา ในเรื่องเข็ม3นะครับเราเพียงแต่ต้องการให้การรับรู้เรื่องของเข็ม3นั้นเนี่ยเป็นวงกว้าง แล้วก็ไปในทั่วทุกจุดทุกกิจกรรมทุกพี่น้องประชาชนทุกฝ่ายเลยว่า อยากให้คนสงขลาเนี่ยได้ป้องกันตัวเองนะฮะโดยเฉพาะคนของเราเนี่ยเราต้องทำให้ได้เข็ม3นะคนที่เข้ามาก็พยายามที่จะทำอย่างไรให้เขาได้ตระหนักเรื่องนี้